ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้เป็นขนม
ครับ
ขนมชนิดนี้เป็นขนมเก่าแก่โบราณชื่อว่าขนมโสมนัสซึ่งแปลว่า
เบิกบานมีความสุขโสมนัสนะ
ยินดี ใช่ไหมเบิกบานมีความสุขมีความยินดีตรงข้ามกับโทมนัส
ครับ
โทมนัสคือโมโห
ผมกำลังคิดว่า
ครับ
จะให้คุณโกะทำขนม
ขนมชื่ออะไรฮะ
ขนมอะไรครับ
โทมนัส
ไม่แต่ผมว่าคุณโก้อาจจะไม่ถนัดอันเนี้ยผมอาจจะถนัด
นั่นแหละ ทำไมอ่ะ
เพราะขนมโทมนัสเนี่ยผมจะแบบต้องนัดเขาก่อนแล้วผมโทรเขา
มันจริงอย่างที่โปรดิวเซอร์พูดเลย
ใช่ใช่ใช่หลายคนเคยบอกเคยทำนายว่าเฮ้ยอ๋อทางพี่ไปทางตลกไม่ได้
ใช่
ครับ
แต่มันก็ยังดัน
ยังดัน
ไม่ใช่ดันธรรมดาดันทุรัง
แล้วก็เขาก็บอกกับหลายคนแล้วว่าให้อ๋อออกไปทางสา
โทมนัส ครับ
อ่า
ระอ๋อเข้าใจผิด
อ๋อเหรอครับ
อ๋อก็บอกอ๋อสาระได้อ๋อจะออกไปทางสาระแหน่
ได้เลย ขอบคุณครับ
แจ๋วอันนี้เขาให้มานี่เล่นบทครบมุดงานนะโอเคครับตอนนี้มาตรงนี้กันเลยดีกว่ามาเรื่องราวของขนมของเราในวันนี้มาจากร้านเครือทิพย์ครับเครือทิพย์เป็นร้านเก่าแก่มากๆและขนมขนิด
ครับ
เป็นขนมที่สร้างชื่อเสียงให้เขาหนึ่งในจำนวนขนมของเขาคือขนมโสมนัส
ครับ
วันนี้ก็จะมาบอกว่าโอ้ทำยังไงโอ้โหเป็นโชคดีของเราแล้วขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกสิดิตบุญยวัฒน์จากร้านเครือทิพย์ครับ
คุณโต้งครับ
นี่ครับ
โต้งสวัสดีลูกสวัสดีครับ เป็นไงบ้างเธอสบายดี
สบายดีครับ
ลูกเต้า
ลูกเต้าสองคนครับ
สบายดี
สบายดีทั้งคู่ครับ
ภรรยาทุกคนสบายดี
มีคนเดียวครับ
อ๋อมีคนเดียวมีคนเดียว
เดี๋ยวนะโอ้โหภรรยาทุกคนเลยเหรอ
คนเดียวครับ
ถามผิดต้องถามว่าลูกทุกคนสบายดีหรือเปล่าแต่ถามผิดนะคุณแม่สบายดีไหม
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
แม่สบายดีครับ
แม่ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้60ไปปลายแล้วครับ
60 ปลายๆ
ครับ
68
แต่ยังแข็งแรงอยู่เลย
แข็งแรงครับ
ยังแข็งแรงอยู่เครือทิพย์นี่กี่ปีละ
50กว่าปีแล้วครับ
50 กว่าปี50 กว่าปีนี่ตั้งแต่คุณแม่เนี่ยอายุ10 กว่าขวบเองนะครับ
ใช่ครับตั้งแต่รุ่นคุณยายครับ
10 กว่าขวบนิดๆเอง ฮะ
ตั้งแต่รุ่นคุณยายครับ
ใช่
อ๋อ
ตอนนั้นวิ่งเล่นอยู่แต่คุณยายก็ทำอะไรก็วิ่งเล่นเขาก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่สมัยก่อนก็ไล่ไปไปเขาไม่ได้ไล่
ครับ
เอาที่อยากจะรู้มาดู
อืม
มาช่วยมาทำใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ก็ไปช่วยจับช่วยทำเงี้ยเหรอครับ
แม่ ใช่ไม่ก็เขาก็ให้ไปที่อยู่อื่นอยู่ดี
ครับผม
เขาก็ไล่ไปไปไปอย่ามายุ่ง
<laughs> เออทำไมผมไม่มีจังหวะอะไรอย่างงี้นั่งเลยเนอะ
เขาไล่ไปจริงๆแต่
แต่
คนมันรัก
ครับ
แม่ไม่เอาแม่ไม่ยอมแม่ทำ จนกลายเป็นเครือทิพย์ในทุกวันนี้นี่วันนี้มาด้วยนั่งอยู่นี่นะตอนแรกเขาบอกให้นั่งตรงนี้แกก็เดินเลยไปเลยแกก็ไปไกลหวัดดีกล้องหน่อยหวัดดีหน่อย
สวัสดีครับ
แม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
เนี่ยไม่รู้เรื่องอีกเอาหวัดดีครับนี่รู้เรื่องแล้วเห็นไหมนี่คุณแม่นะ
ครับ
แต่วันนี้จะมาสอนทำขนมโสมนัส
ครับผม
อันนี้ก็อยู่คู่กับเครือทิพย์
ใช่ครับ
มาตั้งแต่แรกเลย
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันเครือทิพย์มีร้านอยู่ที่
มีอยู่5สาขาครับตอนนี้
นี่5 สาขาที่ไหนบ้าง
มีลาดพร้าวซอย1นะครับลาดพร้าวซอย101นะครับมี ตรงข้ามมหาวิทยาลัยเกษตร
ครับ
ครับแล้วก็ตรงตลาดนัดลุงเพิ่มการบินไทยนะครับแล้วก็ตรงเสรีมาร์เก็ตตรงเดอะไนน์พระราม9ครับ
เด็ด ออกอากาศไปวันนี้อาจจะมีเพิ่มอีกเป็น10 สาขาเลย
ใช่ครับ
จริงๆเพราะของเขาอร่อย ทำอะไรก็ตามนะของกินเนี่ยเชื่อผมเถอะ อร่อยมาอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งคืออร่อยอย่างอื่นเดี๋ยวไล่ตามมาถูกไหมครับ
ครับ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นมาดูกันเลยว่าเขาทำกันยังไงกับขนมโสมมนัส นี่ครับนี่สาขาไหนครับ
อันนี้ที่โรงงานครับผม
อ๋อที่โรงงานเลยอันนี้ที่โรงงานนะครับ
ครับ
นี่ครับขนมมันเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นี่เครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำ
ใช่ครับ ครับมะพร้าวแก่ครับผม
ครับ
เป็นมะพร้าวแก่เพราะว่ามะพร้าวแก่เนี่ยนะครับน้ำมันจะน้อยแล้วมันจะมันครับ
ครับ
แล้วเวลามันเอามาอบแห้งเนี่ยครับมันจะกรอบ
ครับ
ง่ายกว่ามะพร้าวอ่อนนะครับแล้วก็ไปอบประมาณสัก30นาทีเพื่อให้สีมันให้มันกรอบนะครับ
150 องศา
ประมาณ150องศาครับ
ครับ
ก็ ออกมาเป็นมะพร้าวแห้งนะครับ
ครับ
ครับอันนี้ไข่ไก่นะครับใช้ไข่ไก่12ฟอง
12 ฟองต่อมะพร้าว
ต่อมะพร้าวตะกี้ที่เห็นคือ1กิโลพอตากแห้งจะเหลือ500ครับเหลือคือ
1 กิโล อ๋อตากแห้งมันจะเหลือ 500เอาแต่ไข่ขาวอย่างเดียว 12 ฟอง
ครับผม ไข่ขาวอย่างเดียวครับ 12ฟองครับ
ครับ
แล้วก็เกลือ1ช้อนนะครับ น้ำตาลไอซิ่ง300กรัมครับผม แล้วก็มาตีนะครับ ตีให้ขึ้นยอดอ่อนนะครับก็คือมันเวลามันตั้งเนี่ยมันจะตั้งแล้วยอดมันจะงอนิดนึงอย่าให้มันแข็งจนเกินไปครับ
เอาแค่ยอดอ่อน
ยอดอ่อนครับผม
ชอบมากเลยดูดิแล้วก็เอาเนื้อมะพร้าวเมื่อกี้ที่ทำไว้อะ
มาคลุกครับ
คลุกเข้าไปเลย
ครับแล้วก็มาหยอด
มาหยอดให้เป็นรูปนี้
บนถาด ครับผม
นี่ครับหยอดอย่างนี้ ดูเหมือนง่ายนะแต่ลองไปทำดูไอ้หยอดนี่ลำบากลำบากน่ารำคาญมากอบอุณหภูมิ
ใช่ใช่ครับ 150องศาครับ
เป็นเวลา
10นาทีครับอันนี้อบ2รอบครับรอบแรกเนี่ยจะอบให้มันได้สีให้มันสีสวยก่อน
กลับด้วยนะ
ครับกลับด้วย
กลับขนมด้วยแล้วเอาไปอบใหม่อีก
ใช่ครับ อีกประมาณ10นาทีเหมือนกันครับ
150 องศาเหมือนเดิม
ใช่ครับรอบ
คราวนี้มันจะกรอบเลยและเป็นอันเสร็จสิ้นการทำขนมโสมมนัสครับ
ไล่ความชื้นเพื่อให้มันกรอบครับ
เครื่อง
เวลาดู
เครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะครับอา
มาแค่นี้เอง
อ้าว
แค่ที่เห็นแต่เวลาทำสังเกตก่อนเลยหนึ่งมะพร้าวมันต้องแก่
มะพร้าวต้องแก่อย่างที่บอกครับว่ามะพร้าวแก่เนี่ยคือเวลาถ้าเราจะต้องการความกรอบเนี่ยยิ่งแก่มากยิ่งดี
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่าเราใช้มะพร้าวทึนทึกไม่ได้หรือมะพร้าวอ่อนก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เพราะว่าเนื้อมันจะยังไม่แข็ง
ไม่ได้ ไม่ได้
ใช่ครับ
มันน้ำเยอะเกินไปโอ้โหกว่าจะมาทำให้แห้งให้อะไรยากมาก
ใช่ครับ
แล้วมันก็จะไม่มันด้วยครับ
ใช่
ใช่ใช่
มะ ไอ้ขนมเนี้ยโสมนัสมันต้องการความมันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมะพร้าวมันอ่อนมันไม่มันก็เลยต้องแก่เลยแบบแก่กะโหลกกะลาเลยอ่ะ
ครับ
ใช่ครับใช่
จริงๆแก่อย่างนั้นเลยนะฮะไข่เหมือนกันเวลาตีต้องตีให้ตั้งยอดแต่สำคัญมากว่ายอดที่ตั้งต้อง
ต้องอ่อนครับ เพราะ มันจะงอนหงิกนิดนึงอย่างเงี้ยครับ
ไอ้ตรงนี้ดูยากมากเขาตีมัน พอเลยได้แล้วได้แล้วไม่ต้องตีให้ขึ้นเป็นยอดสูง
คือถ้าตั้งยอดขึ้นมาให้มันปลายอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเวลาเรายกออกมาปุ๊บปลายมันจะงอมานิดๆอย่างเงี้ยความหมายคืออย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
เพราะถ้าแข็งไปเนี่ยมันมีฟองอากาศข้างในเยอะครับ
นะ ใช่
แล้วพอไปอบเนี่ยข้างในมันจะนิ่ม
ใช
มันจะไม่กร่อบครับ
มันไม่ได้ฮะแล้วทำไมต้องอบสองรอบ
ก็รอบแรกเนี่ยอบให้ได้สีก่อนครับ
อืม
แล้วก็ถ้ารอบที่เราพออบได้สีปุ๊บรอบที่สองเนี่ยสีเราไม่เอาละ
อืม
รอบที่สองเราอบเพื่อให้มันกรอบคอยๆไล่ความชื้นออกไปเพราะถ้าอบรอบเดียวเนี่ยสีมันก็จะไม่ได้แถมข้างในมันก็จะนิ่มอีกอย่างเงี้ยครับ
กร่อบ
อืม
มันไม่พอดีเพราะว่าพออบสองรอบเนี่ยมันจะมีการกลั
ไม่พอดีใช่ครับ ใช่ครับ
บไปกลับมาไม่เปลืองค่าน้ำมันเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับเขาแค่กลับขนมเฉยๆเขาแค่กลับขนมเฉยๆมันเหมือนกับศิลปะการทอดปลาให้กรอบ
อ๋อ ใช่
ทอดปลาจะให้กรอบก็ต้องทอดสองหน
เหมือนกากหมูแคบหมูนะฮะศิลปะเดียวกัน
ใช่ พอทอดเสร็จเรียบร้อยนะมันดูท่าทางได้ที่เรียบร้อยเอาขึ้นมาปล่อยไว้ผึ่งจนเย็นเลย
พักให้เย็นก่อน
แล้วเอาไปทอดอีกทีโอ้โหตอนนี้กรอบเลยเหมือนกันไม่ต่างกันตรงนั้น
อ๋อเหรอ
มา
ตอนนี้ก็ ไม่รอดเราแล้ว
อันนี้เตรียมไว้ให้ตรงหน้า
เวลาที่ทำเนี่ย เขาจะทำเป็นอย่างนี้ นะครับเป็นกล่องเป็นอย่างนี้เท่าไหร่ครับนี้กล่อง
แล้วดูนะฮะคุณผู้ชม
กล่องนี้100 บาทครับ
100 บาท
เนี่ยฮะ
นี่ครับ เปิดมาเป็นอย่างนี้จูแวบ
โอ้เขาซีลปิดงี้เลย
ใช่สิครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่ครับ นี่ครับเพราะฉะนั้นยังไงมันก็กรอบครับ คุณไม่เปิดก็ได้ครับ
ฮะ
ผมเปิดผมรู้ว่าคุณจะเอากลับบ้านครับ
ขอบคุณครับผม
ไม่ต้องเปิดหรอกครับ
โอ้ยเหมือนอาจะรู้เลยฮะ
ใช่ครับคุณก็ไม่ต้องเปิดหรอกครับ
ของผมมันหายไปไหนไม่รู้เนี่ยครับผม
โอ้อร่อยจริง
ขออนุญาตหน่อยครับคุณผู้ชมอันนี้คือเมนูชื่อว่าขนมโสมมนัสของร้านเครือทิพย์นะครับ นี่เครือทิพย์เครือทิพย์
ช่วยส่งคืนด้วยนะฮะ
อ๋อส่ง
เอาไว้เท่าที่ต้องการนะฮะแล้วส่งคืนนะฮะ
ครับครับครับ อันนี้เป็นของร้านเครือทิพย์นะครับคุณผู้ชมครับโสมมนัสนี่แปลว่าเบิกบานในนี้ก็จะเป็นกลิ่นเราเห็นส่วนผสมเขาก็จะเป็นตัวมะพร้าว
ได้ครับ
ขอบคุณครับพอแล้วครับพอแล้ว
คั่ว
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันจะหอมและกรอบเหมือนฟรีสไตล์เลยนะ
คุณผู้ชมค่ะ ความมัน ความกรอบ ความหอมความหวาน หนูบอกเลยว่าลงตัว หลายๆคนที่พี่โป้งเขาบอกว่าต้องใช้มะพร้าวแก่มันถึงจะหอมมันถึงจะกรอบพออบสองครั้งมันจะ ทุกอย่างพอท่านกัดเข้าไปในคำแรกมันจะตอบโจทย์ท่านทันทีว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ ไม่เสียแรงคุณผู้ชม ไม่เสียแรงที่ได้ชมกับขนมโสมมนัส รู้สึกมีความสุข
อืม
happy
เบิกบาน
เบิกบานกับร้านเครือทิพย์ครับเมนูขนมโสมมนัสครับรับไปเลยครับ10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม
ยินดีด้วยคุณโป้งยินดีด้วย อะไรครับคุณไตรภพ
ผมมองหาว่าเนยมันอยู่ตรงไหน
ไม่มี
มันไม่ได้ใส่เนยนะครับ
ไม่มีครับ
น้ำตาลก็ไม่ได้ใส่นะ มีไหม
ใส่ไอซิ่ง
ไอซิ่ง
อ๋อไอซิ่ง
ไอซิ่งก็ใส่ไอซิ่ง
แต่ว่ามันไม่ได้ใส่เนยแต่ท่านผู้ชมครับถ้าท่านทานในนี้
ใช่
ท่านจะรู้สึกเลยว่าเขาใส่เนยแน่ๆ
หอมเหมือนเนย
มันเป็นความมันจากมะพร้าว
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่หอมเหมือนเนยจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ดีใจกับเครือทิพย์จริงๆซื้อไปฝากใครไม่มีวันอายใครเลยครับไม่มีวันอายใครอันนี้สำคัญนะฮะ
ไม่เอาใคร
ครับ
ซื้อของไปฝากคนเขาแล้วเขากินชิ้นหนึ่งแล้วเขาทิ้งกลับซื้อไปเสร็จแล้วเขาถามว่าเธอซื้อมาจากไหนอ่ะ
ซื้อมาจากไหน
มันต่างกันมากขอบคุณคุณกสิดิตขอบคุณร้านเครือทิพย์ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
ใช่
ของเด็ดของดีแบบนี้อยู่ในรายการนี้ครับ
ครับ
ครัวคุณต๋อยลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ กระเพราใครๆก็รู้จักแต่ว่าข้อควรระวังในการบริโภคกะเพรา รู้ไหม
เป็นพืชที่มีฤทธิ์ร้อน
ร้อน
การกินกะเพรามากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดอาการร้อนในได้ครับ
ถ้าไปถึงขั้นนั้นแล้วยังไม่หยุดอีกก็
บ๊ายบายเลยครับ
บ๊ายบายนะมีซั่วฮ่องกงผัดหมูแดงพริกแห้งครับ
อันนี้มันไม่แห้งมันกลมกล่อมอยู่ในนั้นเลย
วงการในอาหารจีนเนี่ยหนูว่าคนคนนี้ก็เป็นหนึ่งในตองอู
มันอร่อยจริงๆนะครับ
ถ้าจะทำให้มันหอมเส้นเนี่ยมันต้องใช้กระทะเหล็กนิดนึง
หนูเคยใช้กระทะกระดาษไม่
โอ้น่าสงสาร
อร่อย
ไม่ได้
มาก